อ่ะ คราวนี้เรามาดูนะรูปที่ห้ากับรูปที่หกเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะเพียงแต่ว่าทิศของการเคลื่อนที่คนละทิศกัน นะอันนี้เป็นการเคลื่อนที่ในแนวดิ่ง ดังนั้นลักษณะของการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งจะจะง่ายกว่านะมันจะง่ายกว่าข้อนี้เวลาเขียน Free Body Diagram นะมันมีอะไรเข้ามายุ่งเกี่ยวบ้างสังเกตไม่มีพื้นมันลอยอยู่ในอากาศเพราะฉะนั้นจะไม่มีลักษณะที่มันมามาติดพื้นนู่นนี่นี่นั่นไม่มีดังนั้นจะมีแค่ เอ็ม จี แค่นั้นไม่มีแรงเสียดทานไม่มีอะไรเลยนะมีแรงตัวนี้มี เอ็ม จี แค่นี้เองเพราะฉะนั้นไม่มีแรงในแนวดับก็จะไม่มี summation เอฟ เอ็กซ์ อันนี้จะมีเฉพาะ summation เอฟ วาย นะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเคลื่อนที่แนวดิ่งแสดงว่า summation เอฟ วาย ไม่ได้เท่ากับศูนย์ summation เอฟ วาย เท่ากับ เอ็ม เอ นะ summation เอฟ วาย เท่ากับ เอ็ม เอ นะ summation เอฟ วาย เท่ากับ เอ็ม เอ summation เอฟ วาย ก็คือผลรวมของแรงในแนวดิ่ง ผลรวมของแรงในแนวดิ่งข้อนี้มีแรงในแนวดิ่งกี่แรงสองแรงคือแรง F กับแรง เอ็ม จี สองแรงนี้ทิศทางตรงข้ามกันเมื่อทิศทางตรงข้ามกันเฮ้ย แล้วเอาอะไรเป็นตัวตั้งเอาอะไรเป็นตัวลบดูยังไงดูยังไงเร็วเด็กๆดูยังไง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  ดูยังไงว่าจะเอาอะไรตั้งดูที่ ทิศการเคลื่อนที่โอเค ข้อนี้ บอกแล้วทิศเคลื่อนที่ขึ้นถ้าเคลื่อนที่ขึ้นเอาแรงขึ้นลบแรงลงถ้าเคลื่อนที่ลงเอาแรงลงลบแรงขึ้นดังนั้นข้อนี้ก็จะได้เป็นอะไร F ลบ เอ็ม จี เท่ากับ เอ็ม เอ จบ แค่นี้นะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตรงข้ามกันเลยอันนี้เคลื่อนที่ลงก็แสดงว่าอะไรอะ ว่าไป นะตรงนี้ก็จะได้เป็น summation เอฟ วาย เท่ากับ เอ็ม เอ เหมือนเดิมนะแต่อันนี้วัตถุเคลื่อนที่ลงก็ต้องเอาแรงลงลบแรงขึ้นแทนนะก็จะกลายเป็น เอ็ม จี ลบ T เฮ้ยไม่ใช่ลบ F เท่าทีลบ F เท่ากับ เอ็ม เอ แค่นี้เองนะแค่นี้เอง โอเคไหม ได้นะทุกคนไม่มีปัญหาอ่ะผ่าน